คลิปนี้จะพาน้องซ่าไปเติมน้ำมันฮะน้ำมันเหลือหนึ่งขีดฮะ แหมรู้สึกว่าถังนี้นี่จะได้น้อยฮะสำหรับน้ำมันตราดาวนะ โอ้ยเบรกแล้ว โว้วสีขาวอะ ไม่เขียวอะเมื่อกี้ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามบ่ายๆอะสิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีครับตอนนี้ คลิปนี้จะพาน้องซ่าไปเติมน้ำมันฮะน้ำมันเหลือหนึ่งขีดฮะ แหมรู้สึกว่าถังนี้นี่จะได้น้อยฮะสำหรับน้ำมันตราดาวนะ แต่ก็เพื่อความชัวร์เดี๋ยวรอบนี้ ผมก็จะเติมของตราดาวอีกนะอีกรอบหนึ่งฮะ ถ้าค่าเฉลี่ยออกมาประมาณนี้ออกมาประมาณ เนี่ยยี่สิบเก้าจุดสี่ค่าเฉลี่ยวิ่งได้ประมาณสองร้อยกว่านะ เดี๋ยวจะไปสรุปตอนที่เราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว อ่ะโอเค ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะ เข้ากระบายครับวันนี้ พาออกถนนใหญ่ครับวันนี้เพราะว่าต้องเติมน้ำมันก่อน
Okay.
โอเคโอ้น้ำอะไรเนี่ยฝนตกเหรอ ไม่น่าใช่นะ เออฝนตกอยู่นี่หว่าวันนี้แต่มันตกนิดเดียวนะ ตกปรอยๆ น้ำมันตราดาวจ้านะอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ เอ้าเหลือสองขีดเอ๊ะมันยังไงเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เหลือหนึ่งขีดสองขีด ก็เติมเลยแล้วกันนะไหนๆก็มาแล้ว
Okay.
เด็กปั๊มอยู่ไหนจ้า เก้าห้า โอ้โหมาจอดที่ร้อนๆเลยเนี่ย เก้าห้าครับเต็มถัง โอ้ลิตร โอ้ย ร้อน สองร้อยก็ไปแล้ว ลิตรละ สามสิบแปดจุดห้า เอาละ สามร้อยหกสิบ เขย่าหน่อย โอเค สามร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหหมดเลย โอ้ จัดหนักอีกแล้วน้องซ่าเนี่ย โอ้โหคือแรงแต่วะ ลิตรละสามสิบแปด สามสิบแปดจุดห้านะโอ้โห สามร้อยเจ็ดสิบบาทได้ได้ เก้าจุดหกหนึ่ง ลิตร สามสิบแปดจุดห้าสองนะ เหลืออยู่หนึ่งขีดกว่าๆครับเมื่อกี้เพราะว่ามัน ตอนที่ผมออกจากบ้านเนี่ยมันเหลือค้างอยู่สองขีด เอ้ยเหลือค้างอยู่หนึ่งขีดอ่าขี่ขี่มาได้แป๊บหนึ่งมันก็ขึ้นมาอีกหนึ่งขีดนะเออ ยังงงอยู่ เฮ้ย จัดหนักอีกแล้วครับน้องซ่า เดี๋ยวไปสรุปอีกทีหนึ่งนะ ว่าจะ วิ่งได้กี่กิโลครับหนึ่งถังของปั๊มตราดาว นี่ปั๊มตราดาวฮะ ไปสรุปอีกทีหนึ่งฮะ อ่าทุกคน สรุปเลยนะ ถังนี้ได้ สองร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ กิโลนะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ อะ แหมถือว่า น้อยกว่าถังที่แล้วนะ ถังที่แล้วได้ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าแต่เมื่อกี้มันก้ำกึ่งนะมันเหลือหนึ่งขีดแล้วก็ ตอนขี่มามันก็ขึ้นอีกหนึ่งขีดนะ <laughs> มันยังไม่ลงแบบว่าเต็มที่นะ อาจจะเหลือหนึ่งขีดกว่าๆเกือบเกือบสองขีดนะ อ่ะเดี๋ยว reset ก่อน reset ครับ info A กดค้าง โอเค เดี๋ยวมาดูกันซิว่าถังนี้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะ สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะเมื่อกี้ถังเนี้ย รอบที่แล้วก็ ประมาณนี้แหละสามร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันแหละ ต้องรีบไปอะเดี๋ยวสาย ต้องไปกลับรถก่อนนะ กระจกเราก็มีประโยชน์กันอย่างนี้นะ มันใช้งานได้จริงนะทุกคน โอ้ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวทางตรงนะ โอ้โหลั่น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 รถเยอะวันนี้วันเสาร์ อื้อหือจะรถแรงๆอะ บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ แหมถ้าน้ำมันไม่หมดเดี๋ยวผมไม่มาฝั่งนี้หรอกเนี่ยถ้ามาฝั่งนี้ก็อย่างนี้เลยทุกคน รถเยอะมาก อากาศก็ร้อน สิบห้านาฬิกายี่สิบหกแล้ว แต่นะว่าน้ำมันเต็มถังนะทำเวลาได้วันนี้ ค่าเฉลี่ยไม่ดีแล้วถังนี้ค่าเฉลี่ยไม่ถึงสามสิบนะ ไม่รู้เป็นที่อะไรนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ถังที่แล้วเนี่ยได้ถึงสามสิบสองกว่าเลยนะ ถังนั้นก็มีผสมถังสีฟ้านี่นะของปั๊มสีฟ้า แต่ว่าถังนี้นี่เอ้ยถังเออถังก่อนหน้านี้นี่เพียวๆเลยครับ ปั๊มตราดาวเพียวๆเลย โอ้รถเยอะจริงๆอะ โอเคไปได้แล้ว โอ้โหกว่าจะไปได้ โอ้ในกระเป๋ามีอยู่สี่ร้อยนะ <laughs> เหลือสามสิบบาทนะโอ้ตายแล้วดังซ่านี่บริโภคหนักจริงอะ <laughs> ถ้าเติมปั๊มสีฟ้าผมก็ต้องไปนู่นแล้วก็ไปกลับรถนะ ฝั่งนี้ก็ออกง่ายฮะปั๊มตราดาวเนี่ย ประเดิมเดือนใหม่เนี่ยเดือนสามก็ จัดเต็มถังเลย มาดูกันสิว่าถังนี้จะวิ่งได้ ได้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 เยอะไหมได้ประมาณกี่กิโลเนาะถังนี้เนี่ย เดือนหนึ่งก็เติมประมาณสองครั้งอะ แล้วแต่นะ แล้วแต่ในที่นี้หมายถึงแบบว่าถ้าผมเอารถรถยนต์ไปทำงานก็มันจะก็จะประหยัดกว่าเดิมอะ ก็อาจจะได้สักเดือนหนึ่งนะเติมเต็มถังเนี่ย เส้นนี้ก็รถเยอะจริงฮะ พัฒนาเร็วมากฮะดูดิ ร้านต่ออะไรก็ไม่รู้ผุดขึ้นยังกระดอกเห็ดเลย โรบินสันโรบินสันไม่ได้เข้านานแล้ว ไม่มีตังค์จะ <laughs> ต้องมีธุระจริงฮะถึงจะเข้าฮะ โอ้โหรถเยอะแล้ววะ ติดยาวเลยทุกคน แทรกได้ไหม มุดได้ไหมโอเคไปได้ เอ๊ของ พี ที ก็ยังไม่เคยเติมเลยทุกคนหรือว่าเราต้องลอง พี ที เหรอ ผมเคยเข้าเติมครั้งหนึ่งนะ พี ที แต่ว่า มันห้องน้ำไม่สะอาดอะ ผมก็เลยไม่อยากเข้านะ แต่ถ้า พี ที ในเมืองก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง เคยไป เพชรบูรณ์นะ ภูทับเบิกตัวนั้นเข้าไปในป่าโมโหตายแล้ว <laughs> เสียเที่ยวมากครับเข้าไปเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้เลยห้องน้ำนี่โสโครกมากเลย ก็ คิดไปเรื่อยเปื่อยเห็นห้องน้ำแล้วก็ไม่อยากเติมน้ำมันเลย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากเติมของพีทีอะ มีด่านหรือเปล่าเจ้าวันนี้ ด่านไม่มีนะ ไม่มีเราก็ตรงไป โอเค ปกติตำรวจจะชอบตั้งด่านตรงนี้นะเนี่ย ชอบตั้งใต้สะพานครับมันได้ร่มอะ เสาร์อาทิตย์เอชอบตั้งนะแต่วันนี้ไม่ตั้งเอ้ เฮ้เฮ้ โอ้รถไฟน่าจะมาพอดีอะสิบสามนาฬิกาเอ้ยสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที รถเยอะมากทุกคน คนที่ออกทริปช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงว่าสุดยอดนะฮะ คือโคตรร้อนเลยทุกคนเลย โอ้ ต้นหมากแล้วต้นหมากออกลูกแล้ว เออต้นนี้มันสวยอะมีลูกด้วยนี่หว่า อ่ะค่าเฉลี่ยขึ้นมาแล้ว วิ่งได้สองกิโลแล้ว ค่าเฉลี่ยทางนี้ต้องดีขึ้นกว่าเดิมสิ เข้ากระบายมันต้องดีขึ้นดิ โอ้ยยังไงรถไฟมาแล้วทุกคนโอ้ย เฮ้รถไฟลอยฟ้าเนี่ย ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเลย ขบวนสองแปดสี่อะ จุกเสม็ดกรุงเทพ ผ่านชลบุรีผ่านจุดจุดนี้ก็ประมาณบ่ายสามครึ่งนะเมื่อกี้ก็มาแล้ว โอ้ลมแรงครับลมแรงวันนี้ ปิดตัวรับลมก่อน อากาศร้อนมากครับทุกคนวันนี้สามสิบสามองศา เมื่อกี้น้องฝนก็ลงมานิดหนึ่งนะพอให้ พอให้หลังคาได้เปียกนิดหนึ่งฮะ แต่นิดเดียวนะนับเม็ดได้อะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยนะ อดทนอีกสองเดือนนะ หน้าร้อนนะหน้าร้อน แต่เมษาเนี่ยน่าจะมีฝนแล้วมั้งเมษาน่าจะเริ่มมีฝนแล้วเนาะมีนาเนี่ยคือสุดๆแล้วฮะ ร้อนมากมีนาเฮ้ยทุกคนบ่ายสามบ่ายสามสามสามแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ช้าแล้วฮะช้าแล้ว ต้องทำเวลาเนี่ยแล้ว โอ้เปิดไฟเลี้ยวช้าไว้ไอเราก็จะแซงแล้ว โอ้ Xmax แน่นอนคันนี้ Xmax Xmax โอ้ น่าจะ ใหม่ๆเลยเมื่อกี้ ออกมาใหม่ๆเลยสีแดง วัยรุ่นสร้างตัว เราต้องบีบแตร เตือนก่อนนะเพราะเขาเลี้ยวออกมาแล้วผมใช้ความเร็วอยู่ บีบยาวๆไม่ได้แล้วทุกคน เดี๋ยวจะมีปัญหาอีก ถ้าเราบีบยาวๆเนี่ยคือไม่พอใจแล้วอ่าเวลาบีบแตรเราก็ต้องดูที่ เจตนาของคนที่จะออกมาด้วย บีบแค่เตือนครับบีบแค่ปิ๊บเดียว พอได้รู้เรื่องแล้ว ถ้าบีบยาวๆเนี่ยเขาจะคิดว่าเราเนี่ยมีปัญหากับเราละโอ้ยเบรกแล้ว โอ้ สีขาวอะ ไม่เขียวอะเมื่อกี้ โอ้ สองคันเลยครับ Xmax วันนี้ น้องซ่าก็ คันเดียวนะ รอคันเดียวอะ ลมแรงมากฮะดูที่ต้นไม้ เนี่ยดูต้นไม้นะ ว่าผมไม่ได้โม้ฮะมันแรงจริงก็ลม บวกกับหน้าซิ่งด้วยก็ ลมก็จะปะทะเราเนี่ยแบบเต็มๆเลย แต่เราก็ยกชิวได้อ่ะ อ่า เรามีชิวไฟฟ้า ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้นะทุกคน หลังโอเคนะ ไม่มีรถตามมาเปิดไฟเลี้ยวก่อน เอาลงดีกว่าไม่เท่ครับไม่เท่ โอ้ยน้ำอะไรเนี่ย โอ้โหน้องซ่าเปื้อนเลยฮะ สาล้างมาเนี่ย โอ้คันนี้ต้นตอ น่าจะรดน้ำ ต้นหญ้าที่ปลูกใหม่ครับเมื่อกี้ เขาเรียกว่าหญ้าญี่ปุ่นนะ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน ถึงที่ทำงานอย่างปลอดภัยอีกแล้วฮะรอดไปอีกหนึ่งวันอีกแล้วนะ โอ้ Xmax ก็ Xmax เอ้ยวันนี้ Xmax เยอะว่ะเฮ้ยแต่ข้างหน้า Forza เอ้ย อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ